Deer. Oh. This one พี่จิงกี้ we call sushi.
ซูชิ ซูชิ
It's not sushi, sushi นะ เดี๋ยวดู try ก่อนนะ But be careful นะ the fish นะ
Okay. Thank you.
ซอสก่อนค่ะ A little นะ ระวังเผ็ด
โอ้ระวัง
มันมา
เผ็ดมากเลยเหรอ ระวังนิดนิดนิด นิด
Be careful.
Be careful. นี้ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ผัดเผ็ดเนื้อกวาง โอ้โห เยอะมากเลยอะเมนูอาหารวันนี้ที่ร้านครัวลุงด้อโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ จานแรกจะเป็นหมูแดดเดียวค่ะ ใกล้ไป หมูแดดเดียวนี้หน้าตาดูดีทอดมาพร้อมกับใบมะกรูดนะคะ จานที่สองจะเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ฉ่ำๆแบบนี้ จานต่อมา เนื้อกวางผัดเผ็ดค่ะ นี่โอ้โห ปริมาณเยอะด้วยนะคะ ใส่กระชายแล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ ส่วนเมนูอีกอันนึง คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ใส่ลูกพริกไทยแบบนี้ค่ะ เครื่องแกงข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือ
ไก่รวนเค็มจ้ะ
อีกเมนูหนึ่งที่เพิ่งมาค่ะ ไก่รวนเค็ม
Okay. Chicken.
Sweet and salt chicken ลองดูค่ะ ลองมีหลายแบบ วันนี้เราสั่งมาหลายอย่าง เดี๋ยวลองมาทานกันดูนะจ๊ะ
เยอะ
โอ้ดีนะเขาให้ช้อนกลางมาเลยลอง มาลองดูซิ
โอเค
โอ้เผ็ดเผ็ดแต่อร่อย
ไม่ตัว
Okay, this one is chicken, right?
Chicken ค่ะ
อะไร
ลอง
อร่อยมากเลย
อันไหนอร่อย
เนื้อกวาง
เนื้อกวางเนี่ย
เนื้อกวางมันจะนุ่มๆ มันจะไม่เหมือน beef นะ
อืมดีมากเลย
เนื้อกวางผัดเผ็ดนะ โอ้
ลองดูอ่ะ
มาค่ะ อันดับแรกขอลองชิมเนื้อกวางก่อน ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย ใส่กระชายนะคะ เราสั่งมาว่า ขอไม่เผ็ดมาก
เดี๋ยว
เนื้อกวางเนื้อกวาง รสจัดมาก หอมกระชาย แล้วก็ ลูกผักชี เผ็ดนิดๆมันจะเข้มข้นด้วยแบบ เครื่องปรุงที่เขาผัดมาสไตล์แบบอาหารป่า แต่ว่าไม่เผ็ดเกินไปอร่อยค่ะอร่อย ดีดีดี
Chicken skin. Chicken skin.
Chicken skin and sweet and salt ไหม
No.
Sweet รวนเค็มนะคะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นเหมือนหนังไก่กรอบๆ
อร่อย
เขาจะทอดแบบว่าไม่ได้กรอบมาก แล้ว คำแรกที่เข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นหวานหวานเคลือบอยู่ที่ตัวไก่แต่พอกัดเข้าไปที่ตัวหนังไก่มันจะเค็มๆนิดนึง อร่อยดีอร่อยดี อร่อย พอนี่เขาจะให้เนื้อปลามาแบบนี้นะคะ
โอเค
ฉ่ำๆนี่ น้ำฉู่ฉี่ เป็นพริกแกงใส่กะทินะคะ กินต้องระวังก้างด้วยนะ ปลาทุกชนิดมีก้าง เนื้อปลาหวานมากเลยอ่ะ พริกแกงเข้มข้นหอมกะทิอร่อยมาก ส่วนอันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟเลยค่ะต้มยำปลาคังนี่ พร้อมกับเห็ดใส่เห็ดมานะคะแล้วก็โรยด้วยใบกะเพราบ้านแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ เราไม่ทานเผ็ดก็เลยให้เขาแยกพริกขี้หนูมาแบบนี้นะคะไม่งั้นคงจะแซ่บรสจัดมากเลยเดี๋ยวขอลองแบบว่า ยังไม่ได้ใส่พริกก่อนนะคะ จี๊ดจ๊าดอร่อย เปรี้ยวเค็ม รสจัด มีเห็ดนางฟ้าแบบนี้ใส่มาด้วยแล้วก็เครื่องต้มยำนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะจัดเต็มจ้า นี่จ้าหอมๆค่ะอร่อยค่ะ ร้านครัวลุงด้อ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นร้านลับแต่ หาไม่ได้ยากปักหมุด GPS มาได้เลยค่ะ ตั้งใจมารับรองว่าได้กินของอร่อยจ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินอาหารอร่อยๆก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งกดติดตามช่อง Steve Cool Tour และ youtrips ให้เราด้วยนะคะตามนี้เลยจ้าแล้วพบกันใหม่ค่ะ